เพียรทำอย่างไรให้มันถูก เพราะว่าวิธีการทำแบบนี้อย่างที่กล่าวแล้วว่าเรื่องทำมันไม่ยาก แต่ที่มันยากคือมันรัก ที่จะทำ ไม่ค่อยได้ คือศรัทธาเนี่ยถ้าไม่ตั้งมั่นจริงๆมันทำไม่ได้เลยทีเดียวนะ ศรัทธานี่แปลว่าความรักความพอใจความชอบความ ฝักใฝ่ นะแล้วความเชื่อ ความเชื่อมั่นอะไรพวกนี้ที่เราให้คำจำกัดความเมื่อวาน ทีนี้วันนี้เมื่อเรามีความเชื่อมั่นความศรัทธาความฝักใฝ่ความใส่ใจแล้วเนี่ย มันก็ต้องลงมือทำ นะ นี่การลงมือทำเนี่ยถ้าหากว่าเราทำแบบ ไม่ถูกเนี่ย ศรัทธาก็ไม่สำลิดผล เพราะคนเราชาวพุทธของเราเนี่ยโดยเฉพาะคนไทยคนเราผู้ศรัทธา เข้มแข็งเหลือเกิน สร้างวัดสร้างวาสร้างอะไรยากขนาดไหนในภูในผาใน ป่าในถ้ำในเหวเข้าไปสร้างกันวัดใหญ่โตมโหฬารได้สำเร็จ เจาะภูเขาเหล่าถ้ำให้เป็นที่พักอาศัยก็ทำได้สำเร็จ แต่ถามว่าท่านเหล่านั้นยังมีทุกข์อยู่ไหม แน่นอนท่านเหล่านั้นมีปัญหาอยู่ไหม แน่นอนท่านเหล่านั้นยังมี ความ เปลี่ยนแปลงแปรปรวนในร่างกายจิตใจอยู่ไหมแน่นอนต้องมี เพราะอะไรเพราะตัวศรัทธานั้นยังไม่นำไปสู่ความเพียรที่ถูกต้อง นะ นี่ความเพียรที่ถูกต้องก็คือ ทำอย่างไรถึงจะถูกต้อง คำว่าเพียรมีตั้งหลายคำนะ วิริยะเอ่ยอุตสาหะเอ่ยวายามะเอ่ยขันติความอดทนเลย อาตาปีหรือตบะเอ่ย ใช้หลายคำอ่ะ แต่รวมแล้วก็คือความเพียรนี่แหละทั้งหมดเนี่ยอาตาปีสติมาสัมปชาโน ถ้าความเพียรไปใช้กับสติสัมยะก็เรียกว่าอาตาปี ถ้าความเพียรไปใช้กับขันติเขาเรียกว่าตบะ นะถ้าความเพียรเนี่ยไปใช้กับการกับงานเรียกว่าอุตสาหะ ถ้าความเพียรเนี่ยไปใช้กับองค์มรรคเรียกว่าพยายามหรือวายามะนะอุตสาหะพยายามเห็นไหม แค่ความเพียรคำเดียวนะ ในภาษา บาลีภาษาอื่นแยกแยะไปตั้งหลายคำแล้วเราจะไปเข้าใจคำไหนได้อันนี้คือความยากของ เรื่องภาษา หลวงพ่อเทียนเลยท่านไม่ค่อยยอมใช้ภาษาบาลีเลยไม่ใช่ท่านไม่รู้นะ แต่ว่ามัน ไม่รู้จะใช้คำไหนถึงจะถูก นั่นคำว่าความเพียรในภาษาไทยเรา ภาษาลาวเรา ว่าอย่างไรมันเห็นบ่ดุ ดุมัน แล้วก็ยังไงอีก ภาษาไทยแล้วว่าไงอุ้ม ขยัน <laughs> ขยันขันแข็งใช่ไหมมันเจาะลงเลยไม่ต้องไปแปลอย่างอื่นเลยคำว่าขยันก็จบละ ขยันก็ไม่ใช่ว่า diligent อีกนะ tolerant เดียวถ้าศัพท์ทางอื่นนะ endurance ใช้ไปเยอะแยะไปหมดแต่คนไทยขยันจบถ้าคนลาวเราก็ดุ มันห้าวแบบนี้ ใจเอานั่นนะได้ เห็นไหมทีนี้ไอ้เมื่อเรามีความขยันความเพียรแล้วเนี่ย มีอยู่แต่ว่า มันมีความถูกต้องหรือไม่ในความเพียรนะ ปัจจุบันเขามีสำนวนว่า น่ากลัวอย่างคือคนโง่ที่ขยันว่างั้นมันสร้างความเสียหายกับคนขี้เกียจนะมันนะ เหมือนกันเราจะไม่ขยันแบบโง่ๆแล้วขยันแบบฉลาดทำไงในนี้คือจะให้คำจำกัดความ ในองค์ของ ที่เราทำวิริยะเนี่ย เราจึงใช้คำว่าวิริยะวิริแปลว่ามาจากคำว่าวีระ วีระแปลว่าอะไร แปลว่ากล้าหาญวีรชน วีรบุรุษ นะเป็นคนกล้าหาญ แล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกันล่ะที่เรามาทำวิริยะแบบนี้เกี่ยวข้องสิ คุณกล้าไหม ที่จะสู้ เวลานั่งไปสบายๆเนี่ยคุณกล้าไหมที่จะเปลี่ยนเอาความสบายออกไป นั่งไปคิดคิดไปคุณกล้าไหมที่จะหยุดคิด เนี่ย นั่งไปนั่งไปมันเบื่อคุณกล้าไหมที่จะไม่เบื่อ นั่งไปนั่งไปมันคิดมันไปมันขี้เกียจคุณกล้าไหมที่จะ ไม่ขี้เกียจ เพราะกล้าคือทำตรงกันข้ามในสิ่งที่มันเป็นในสิ่งนั้นนะ แต่บางคนก็ทำได้สำเร็จใช่ไหม ถ้าคนไหนทำได้สำเร็จถือว่าคนนั้นเป็นวีระอะไร วีระบุรุษ <laughs> คือหมายความว่ามันกล้า ไปแก้ไขได้ทุกเรื่องนะ วีระแต่ถ้าตอนแรกไอ้วีระ ก่อนที่จะเป็นวีระบุรุษมันก็ค่อยเอาชนะไปทีละอย่างทีละกล้าทีละกล้าทีละกล้าไป ปลูกไปหลายกล้าต่อหลายกล้าไปไง เพราะนั้นไอ้กล้า ไม้กับไอ้กล้าหาญนี่มันเขียนเหมือนกันใช่ไหม เพราะนั้นไอ้ตัวกล้าตัวเนี้ยมันเป็นตัวบ่มเพาะเชื้อของ ตัวอะไร ตัวสติสมาธิปัญญาเขาจึงเรียกว่ากล้าจึงไม่เขียนว่ากล้า ความจริงเขียนว่ากล้าก็ได้ใช่ไหมแต่ว่าไม่มีความหมายในการที่จะทำให้เกิด สติสมาธิปัญญาต้องปลูกไปทีละกล้า เอาชนะนี้เอาชนะความง่วงได้ได้อีกกล้าหนึ่ง สักพักหนึ่งมันขี้เกียจเอาชนะความขี้เกียจได้ปลูกได้อีกกล้าหนึ่ง วันนี้มันฟุ้งซ่านเอาชนะความฟุ้งซ่านได้ปลูกได้อีกกล้าหนึ่ง วันนี้มันปวดมันเมื่อยเอาชนะความปวดเมื่อยได้อีกกล้าเนี่ยมันเพิ่มกล้าขึ้นเรื่อยๆแล้วเป็นนาข้าวใช่ไหมข้าวกล้าในนาข้าว อันนี้ความหมายมันพาไปนะไม่ใช่ว่าเอาเองนะ ความหมายมันพาไป นั้นเราจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่เราต้องเข้าใจให้ถูกอ่ะ การที่เข้าใจถูกต้องก็อาศัยผู้ที่มีประสบการณ์ ผู้ที่ทำมาจนชำนาญ เราจะบอกเราได้ เอาละทีนี้ เมื่อว่าวิริยะแปลว่ากล้าหาญกล้าหาญในธรรมที่ จะทำภาวะที่เราไม่พึงปรารถนาเนี่ย ให้เป็นตรงกันข้าม ภาวะของความอยาก เป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติวิปัสสนาเรากล้าไหมที่จะถอนความอยากออก ทีนี้เขาว่าความอยากกับศรัทธานะ ความอยากความเชื่อมั่นต่างกันอย่างไร ผมอยากปฏิบัติธรรมจัง ผมอยากจะทำได้เยอะๆผมอยากจะมีสติ ผมอยากจะได้สมาธิ ผมอยากจะได้มรรคได้ผลเนี่ยเป็นตัณหาไหม แน่เป็น ถ้าหากว่าผมศรัทธาเชื่อมั่นในการที่จะทำ มรรคผลให้เกิดผมเชื่อมั่นในการที่จะทำให้ ความเพียรนี้ได้สำเร็จเชื่อมั่นความจริงนะคำว่าศรัทธาตัณหาเนี่ย มันเหมือนหัวขบวนรถไฟ ขบวนเดียวกันเลยหัวเดียวกันเลย ความอยากตัณหากับศรัทธาเนี่ย แต่ว่าถ้าเราจะไปกรุงเทพหัวรถไฟเนี่ยมันหันไปทางเชียงใหม่เนี่ยวิ่งเท่าไหร่เท่าไหร่มันจะถึงกรุงเทพไหม ไม่ถึงนี่ เพราะนั้นตรงนี้ท่านใช้คำว่ามิจฉาศรัทธาหรือสัมมาศรัทธา มิจฉาวายามะหรือสัมมาวายามะตรงนั้นท่านมีคำของท่าน ถ้าหากว่ามิจฉาวายามะ คือความพยายามมันผิด เราก็มาเปลี่ยนกลับข้างซะเหมือนกับตัวขี้เกียจเนี่ยมันเป็นมิจฉาใช่ไหมมิจฉาสติก็เปลี่ยนมาเป็นขยันจะเป็นสัมมา สมมุติว่า ไอ้ความขี้เกียจเนี่ยเหมือนไอ้หัวขบวนรถเนี่ยมันหันไปทาง อุบลอุดร แต่ถ้าเราไม่รู้อะ ว่าไอ้อุบลอุดรอยู่ทางไหนเนี่ย เราจะกลับหัวถูกไหม เราคิดว่าอุบลอุดรไปเชียงใหม่คิดว่าอุบลอุดรไปกรุงเทพเนี่ย เพราะฉะนั้นตัวนี้ มันจะต้องมีสัมมาทิฏฐิมาก่อนยังไงก่อนที่จะมีสัมมา คือหมายความว่ามันจะต้องรู้เข้าใจถูกซะก่อนว่าไอ้จุดที่เป้าหมายของเราเนี่ยเราจะไปที่ไหน นี่ เราจะไปเชียงใหม่เรายังไม่รู้ว่าเชียงใหม่อยู่ทางทิศไหนเนี่ยไปไม่ถูกแน่นอนเลยแทนที่จะหันหัวไปทางเชียงใหม่มันกลับไปทางอุบลนู่น เป้าหมายแทนที่เราจะขจัดความอยาก แต่เราไม่รู้ว่าไอ้ความไม่อยากเป็นอย่างไร มันก็ทำไปตามความอยากว่ายังค่ำ ศรัทธา เพื่อที่จะนะโอ้อยากบรรลุธรรมอยากเห็นธรรมอยากเหมือนกันใช่ไหมแต่มันคนละอยาก สิ่งใดก็ตามที่จะทำให้มันหมดทุกข์หมดปัญหาพ้นทุกข์มาไปสู่มรรคสู่ผลความอยากในทางนั้นเราเรียกว่าศรัทธา จำไว้นะ แต่สิ่งใดก็ตามเราศรัทธาสิ่งใดก็ตามศรัทธาตัวนั้นไม่ได้นำไปเพื่อความสิ้นทุกข์สิ้นปัญหาศรัทธาตัวนั้นเราเรียกว่า ตัณหา เพราะฉะนั้นความอยากเนี่ยจึงเป็นขบวนการเดียวกันกับ ตัณหาและศรัทธาตัณหาขบวนการเดียวกันแต่ว่าตัวแปรมันว่าอยากนี่มันถูกหรือมันผิดอยู่ที่ ตัวเห็นถูกหรือเห็นผิดถ้าเห็นถูกความอยากแล้วก็ถูกถ้าเห็นผิดความอยากแล้วก็ผิด เข้าใจนะเราจะไปทีละเปลาะ ว่า ตัว วิริยะที่มันถูกคืออย่างไรท่านเลยก็เอาตัววิริยะไปเป็นองค์ของสัมมาวายามะ คือหมายความคุณต้องกล้าแบบกล้านะแต่คุณกล้าแบบสัมมาวายามะ แล้วสัมมาวายามะคือเพียรถูกคือเพียรอย่างไร เพียรถูกเป็นเพียรเป็นยังไง หนึ่ง ระวังสิ่งที่เรา ทำเนี่ยสิ่งไหนที่เราไม่ต้องการให้ระวังสิ่งนั้น เช่นเรานั่งไปเนี่ยความเบื่อ ความขี้เกียจ เป็นสิ่งที่เราต้องการไหม ไม่ต้องการใช่ไหมก็ต้องระวังมัน ระวังไม่ให้มันเกิด ที่จะทำไงก็ได้ไม่ให้มันเกิดคอยระวัง นี่ทางจิตนะ แล้วนั่งไปเนี่ย มันเมื่อยมันปวดเราก็ไม่ต้องการให้มันปวดมันเมื่อย เราระวังได้ไหม วิธีระวังไม่ให้มันเกิดความปวดความเมื่อยทำยังไง ใช่ไหมเปลี่ยนกาย แต่ระวังไม่ให้เกิดความขี้เกียจความเบื่อเปลี่ยนอะไร เปลี่ยนใจและเปลี่ยนความคิด เห็นไหม แต่ที่ถ้าเราไม่ชอบความไม่สบายความปวดความ เมื่อยร่างกายเราไม่สบายแต่เราก็ไม่เปลี่ยน ระวังถูกต้องไหม คำว่าระวังในที่นั้นหมายความเฝ้าระวังที่จะ ไม่ให้มันไปสู่ ภาวะที่ไม่ต้องการนี่เขาเรียกว่าเฝ้าระวัง เพราะฉะนั้นการที่เรานั่งยกมือสร้างจังหวะเนี่ยคือการเฝ้าระวัง แต่ทำไมต้องยกด้วยอ่ะ
เปลี่ยน
ถ้าสมมุติว่า บ้านเราเนี่ยเป็นบ้านเศรษฐีต้องมียามใช่ไหม ยามเนี่ยมันทำอะไรบ้างเนี่ย
ก่อนขโมยเขามา
มันยืนเฉยๆใช่ไหมเพียงแต่เฝ้าระวังว่าอะไรใครจะไปใครจะมาเพราะฉะนั้นตัวสติจึงเป็นตัวยามเฝ้าระวัง คอยตรวจสอบแต่สตินั่งอยู่เฉยๆก็มีสติเนี่ย ทำไมต้องยกเลยอ่ะนั่งเฉยๆมีไหมสติมีใช่ไหม ก็มีแต่ทำไมต้องยกเลย ยาม มันไปยืนเฝ้าคอยระวังแต่ยามนั้นไม่มีอาวุธเนี่ยโจรมันกลัวไหม ไม่มีปืนไม่มีดาบไม่มีอะไรเป็นมันกลัวไหม โจรไปกลัวอะไรมันก็ล็อกคอไปเฉยนะมันเอาปืนมาจี้แค่นั้นแหละ ยามก็เสร็จมัน ยามก็เสร็จแต่มันเห็นยามสะพายปืนเดินไปเดินมาเป็นไง อย่างน้อยมันก็ต้องคิดหนักอะว่าไอ้กูปืนกูมันสู้ไอ้ปืนยามนี่ไหวไหมเนี่ย นี่ไอ้ตัวนี้คือตัวอาวุธไง ไม่ได้นั่งเฉยๆโชว์อาวุธด้วยนะเนี่ย18ท่านี่คืออาวุธละ อาวุธเยอะซะด้วยดิ ไม่ใช่อาวุธอันเดียว ถ้าหากว่าโจรมาเห็นโอ้โห ปืนมันก็มีดาบมันก็มีปืนหลายชนิดด้วยทั้งเหน็บที่เอวทั้งสะพายโอ้โหคิดหนักเลย เหมือนกัน แต่คนที่นั่งดูลมหายใจเนี่ย ก็เฝ้าระวังมีอาวุธไหม มีแต่ว่ามันไม่ได้โชว์มันพกไว้ข้างใน มันพกข้างในทีนี้ไอ้โจรบางทีมันไม่เห็นอาวุธเนี่ยมันก็คิดว่า ไอ้ยามมันคงไม่มีอะไรใช่ไหมเผลอมันเข้ามาล็อกคอเฉยอันนี้ชักอาวุธไม่ทันเสร็จมันเหมือนกันแต่ถ้ามันโชว์อาวุธเนี่ย อันนี้เหมือนกัน มีการโชว์อาวุธ เอากันง่ายๆอย่างเงี้ยนะไม่ต้องซับซ้อนนะไม่ต้องซับซ้อน อันนี้คือทำให้เรามีกำลังอาวุธด้วยกำลังกายเพราะนั้นสติจึงเป็นตัวเฝ้าระวังในสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา ตัวนี้ท่านจึงเรียกว่าสังวรประธาน นะเอาตัวระวังเป็นหลักประธานแปลว่าเป็นหลัก เอาตัวระวังเป็นหลัก ระวังเฉยๆอ่ะ ยามเนี่ย มันจะ ระวังทั้งคืนทั้งวันไหวไหม ไม่ไหว ทำไงบางครั้งก็ไปนั่ง นั่งปั๊บเดียวเนื่องจากมันไม่ได้พักใช่ไหมเผลอหลับไปเฉยเลย ยามมีมันก็ได้ยามเผลอหลับ แต่ไอ้โจรเนี่ยมันจ้องอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมมันแอบจ้องอยู่อ่ะมึงหลับอะไรกูเข้ามานั้นอ่ะ เหมือนกัน ไอ้ตัวเบื่อตัวขี้เกียจเราก็ว่าเราคอยระวังอยู่แล้วนะ แต่มันเผลอเกิดจนได้อ่ะ มีใช่มีที่เผลอใช่ไหม เผลอขี้เกียจจนได้เผลอคิดจนได้กูระวังมึงแล้วมันก็ยังเผลอคิดจนได้ อันที่สอง พอรู้ว่าเผลอปั๊บเนี่ย ต้อง ทันทีเลยต้องลุกขึ้นทันที คือหมายความว่าไอ้คนนี้พอรู้ว่าเผลอนอนหลับไปปั๊บต้องรู้ตัวอ๋อกูเป็นยามกูจะมานั่งหลับไม่ได้ เพราะนั้นยามเขาบางครั้งบริษัทใหญ่ๆเขาจึงมีหลายคนไง ว่าไอ้คนนั้นมันเผลอไอ้คนนี้ต้องเตือน ใช่ไหม เหมือนกัน ตัว สติเนี่ยมันก็จะต้องมีเพื่อน คอยเตือนด้วยใครเป็นเพื่อนของสติ ฮะ สัมปชัญญะไอ้สติสัมปชัญญะเนี่ยมันต้องมาก่อนสติสัมปชัญญะเป็นช้างเท้าหน้าใช่ไหมเพราะนั้นช้างเท้าเดียวไม่ได้มันจะล้มก็ต้องมีช้างอีกขาหนึ่งสติสัมปชัญญะเป็นช้างเท้าหน้า อะไรเป็นช้างเท้าหลังท่านทำสวดประจำ ฮิริโอตปะเป็นช้างเท้าหลัง ช้างเท้าหน้าเห็นไหม อันนี้คือเมื่อเป็นอย่างนั้นเมื่อเผลอปั๊บตัวสัมปชัญญะต้องเข้ามาช่วยรู้ตื่นตัว เพราะนั้นขณะที่สร้างสติเนี่ยต้องรู้ตัวไปด้วยนะไม่ใช่ว่าจ้องแต่ยกมืออย่างเดียวแต่ไอ้ตั้งแต่หัวจดเท้านี่ไม่รู้ด้วยนะอันนี้เขาเรียกมีแต่สติแต่ขาด สัมปชัญญะคือรู้ที่มือด้วยรู้ที่ตัวด้วย การที่มีรู้ตัวทั่วพร้อมนี่เรียกว่าสัมปชัญญะนะเพราะนั้นสติมีสัมปชัญญะเป็นเพื่อน สติสัมปชัญญะต่างกันไงสติคือรู้จุดที่เรากำลังทำ แต่สัมปชัญญะนี่เป็นกำลังหลัก support ถ้าหากว่าเปรียบสติเหมือนทหารตั้งทัพ สัมปชัญญะก็คือฐานทัพ ใช่ไหม ถ้าฐานทัพไม่ปลอดภัย เขาลุกเข้ามาก็ป้องกันตัวไม่ได้ สติเป็นตัวแม่ทัพ สัมปชัญญะเป็นตัวฐานทัพ นะ ต้องทำงานด้วยกันขาดกันไม่ได้ เอาละทีนี้สมมุติว่าเราเผลอไป สัมปชัญญะบอกเราว่ากลับมาใหม่ไอ้การ reset ใหม่ตั้งต้นใหม่เสมอนี่เรียกว่าอำนาจของสัมปชัญญะช่วย แล้วก็ไปจัดการเอาตัวรู้สึกเบื่อออกไปได้สำเร็จนี่ความพยายามอันที่สอง ความพยายามอันที่หนึ่งคือระวังใช่ไหมความพยายามที่สองถ้าหากว่าตัดจัดการออกไปได้สำเร็จเราเรียกว่าประหาร ประหารนะประทานประหารแปลว่าตัดออกสลัดออกแก้ไขออกบำบัดออกเปลี่ยนแปลงออก สมมติปวดขาเนี่ยมันปวดหนักแล้ว ทนไม่ไหวต้องประหารใช่ไหมเก็บไว้ไม่ได้ต้องฆ่าทิ้ง ฆ่าทิ้งก็ไม่ใช่ไปใช้ ปืนผาหน้าไม้อะไรใช่อะไร เปลี่ยน อาวุธนี้เรียกว่าปัญญา ปัญญาตัวสัมปชัญญะนั่นเองพร้อมที่จะเปลี่ยนเป็นปัญญาได้ตัวสัมปชัญญะเตือนให้เป็นฐาน แต่พอ ฐานนี้เอื้อให้ ทหารได้ทำงานเอื้อให้สติได้ทำงานทำงานได้สำเร็จเป็นปัญญา ดูให้ดีนะ ว่าตัวทหารที่ตั้งทัพเนี่ยเป็นสติฐานทัพ เป็นสัมปชัญญะเมื่อทำการได้สำเร็จเรียกว่า ปัญญารักษาฐานไว้ได้ อันที่สามนี้ที่ รักษาฐานไว้ได้ทำได้สำเร็จ คือประหารอันที่สองและอันที่สาม เพียรเพื่อที่จะรักษาว่าเมื่อมันตื่นตัวรู้สึกตัวดีแล้วขยันดีแล้วเนี่ยตัวขี้เกียจก็จัดการได้ตัวเบื่อก็จัดการได้ตัวคิดฟุ้งซ่านก็จัดการได้ไม่เผลอได้ วางใจได้ไหม ว่าอะไรก็เรียบร้อยแล้ววางใจได้ไหมไม่ต้องต่อไปก็ไม่ต้องระมัดระวังอะไรทำได้สำเร็จแล้วว่า ไม่ได้ ต้องเป็นไง ว่ายามเนี่ยมันยืนอยู่กับที่ ได้ไหม สมมติบ้านมันกว้างมันยืนอยู่ที่จุดนี้ตรงเดียวนะขโมยไปเข้าตรงไหน นู่นไปเข้าหลังบ้าน <laughs> เสร็จมันอีกเพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดยามคนนั้นจะต้องทำไง ต้องเดิน รอบไม่ใช่เดินจงกรมนะ <laughs> เดินไอ้ตัวที่เดินรอบคอยสำรวจตรวจสอบว่าไอ้โจรมันจะมาตรงไหนคือข้อที่สามก็เรียกภาวนาประทาน ภาวนาประทานคือเดินดูตรวจดูตรวจสอบดูจะเข้าตรงไหนเนี่ย ภาวนาประทานก็คือเรา ขยันทำ ขยันทำไปเรื่อยๆอันนี้เพียรอันที่สามนะ หนึ่งเฝ้าระวังในสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาสอง ถ้าเผลอไปตัดแก้ไขทันทีสาม ต้องขยันเพิ่มความขยันขึ้น อาจจะมาอยู่จุดเดียวไม่ได้ เพราะนั้นไอการตั้ง อาวุธรอบฐานไม่ใช่ตั้งอยู่จุดเดียวใช่ไหม ตั้งอยู่โดยรอบเลยทุกจุดมันจะมาที่ทางไหนอย่างน้อยก็สี่ทิศ นี่คือภาวนาประทานคือทำให้มันมากขึ้น เพียรอันที่สามเพียรอันที่สี่ เมื่อ ตรวจสอบรอบรู้อะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ต้องประจำฐาน อย่าไปตรวจสอบแล้วก็กลับมารวมกันที่เดียวเดี๋ยวกูไปเดินหน่อยเดี๋ยวกลับมานั่งกินเหล้ากันต่อ ไหวไหม ไม่ได้มัวแต่กินเหล้ากันตรงนี้ขโมยมาเข้าด้านหลังเฉย
สังเกตว่าใช้ว่าอะไรนะ มันก็รู้เวลา
skill ใช่ไหม skillful มาใช้ skilling คือใช้ให้คล่องให้มันเป็น skill อะ skill เราแปลภาษาไทยว่าชำนิชำนาญใช่ไหม ชำนิชำนาญใช้เป็นอะ ใช้เป็น อย่างคำพูดเหมือนกัน ถ้าไม่มีกุศลในการพูดพูดไปเรื่อยๆคิดว่าพูดได้ก็พูดไปเรื่อยๆโดยที่ไม่มีการเลือกให้เหมาะเจาะกับกาลเวลา พูดไปก็